ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับ อืมนะครับผมครับวันนี้ก็ เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมนะฮะ ก็ รวบแล้วนะครับสองโจ มือมีดแทงคู่อริดับ นะครับคางานบุญประจำปี นะครับที่วัดศรีราชบำรุงนะครับบ้านผักบุ้งนะฮะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เศร้าสลดนะครับ ก็เด็กหนุ่มเจ้าถิ่นนะครับเสียชีวิตนะ ในกรณีมีงานพเวทนะครับผมงานบุญ อ่าก็คาราคาซังมานานแล้วครับคู่อริพอมาเจอกันตะลุมบอลนะครับผม มีดจ้วงแทงนะครับเจ้าถิ่นนะครับผม อ่าบ้านงาน นะครับณที่ งานวัด นะครับงานบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดศรีราชบำรุงนะครับผมบ้านผักบุ้งอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับ ก็ได้เหตุเกิดการ แทงนะครับแทงกันเสียชีวิตนะครับ อยู่หมู่บ้านนะครับบ้านผักบุ้งหมู่สิบสามตำบล กลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะฮะเมื่อวันเสาร์ อ่าที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไปทำแผนนะครับนำทีมโดยพันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์ รองผบอ่าบกนะครับพจวอุดรธานี นะครับ พร้อมด้วยพันตำรวจเอก คุณาวุฒิ สมบัตินันนะครับรอรอท จุดนะผกกสภกลางใหญ่ แล้วก็พันตำรวจโทดำรง หีบแก้วนะครับสวกกสสพจวอุดรธานีนะครับผมแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผม ไปดูบทสัมภาษณ์สดๆนะครับจาก พันตำรวจเอกฉกาจเทียมวงศ์ นะครับ ก็เหตุการณ์ในงานนี้นะครับผม ที่มาที่ไปเรื่องราวการ วัยรุ่นทะเลาะกันนะครับผมอ่าฮะ ก็ชุลมุนนะครับผมทะเลาะวิวาทนะ คู่อริจ้วงแทงเจ้าถิ่นดับ คางานบุญประจำปี นะครับที่วัด ศรีราชบำรุงนะครับผมบ้านผักบุ้ง อาหมู่สิบสามตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม เราไปดู บทสัมภาษณ์นะครับผมพร้อมๆกันเลยนะครับใน เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ นี่นะครับผม ก็ดูภาพเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ นี่ครับรวบแล้วสองโจมือแทงคู่อริดับในงานบุญประจำปีวัดศรีราชบำรุงนะครับบ้านผักบุ้งอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับผมเรามาดูคลิปวิดีโอ พร้อมๆกันเลยนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหานะครับในคดีนี้ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผู้ต้องหาทั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ยเขาเป็นคนบ้านนาหลวง แล้วก็เคยมีปัญหาทะเลาะกับกลุ่มของผู้ตายมาก่อนโดยปกติตามหมู่บ้านของเราตามบ้านนอกเนี่ยเขาจะมีงานบุญประจำปีซึ่งเด็กวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเนี่ยมักจะมีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำจนในวันเกิดเหตุคือเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวของผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็มาเที่ยวงานบุญประจำปีที่บ้านของฝ่ายคนตาย นะครับแล้วก็มาเจอกลุ่มคนตายอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นคู่อริเก่า ก็เลยมีการ ติดตามไล่กันมานะครับแล้วมีการชกต่อยทำร้ายร่างกายกันเพราะเป็นการเอาคืนเขาบอกว่าเขาเอาคืนทำร้ายร่างกายกันแล้วก็ตัวผู้ต้องหาที่หนึ่งและที่สองเนี่ยเขาก็ได้เตรียมอาวุธมีดมาด้วย นะครับระหว่างที่ชกต่อยกันก็เป็นลักษณะของการรุมทำร้ายกัน อ่าก็เลยใช้มีดเนี่ย คนที่หนึ่งเนี่ยแทงเขาที่ด้านหน้าตรงที่ท้องนะครับคนที่สองนี่แทงที่ด้านหลัง พอแทงเสร็จก็ทิ้งมีดไว้ในที่เกิดเหตุแล้วก็พากันหลบหนีไป นะครับจนกระทั่งตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวได้ครับ
แล้วเขารู้ไหมคะว่า ผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
มารู้ตอนเช้าหลังจากที่หลบหนีไปเมื่อคืนนี้มารู้ตอนเช้าว่าผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตแล้ว
สำนึกผิดไหมคะ
ก็สำนึกผิดครับ
เบื้องต้นเราจะแจ้งข้อหาอะไรครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
อ่ารวมทั้งหมดนี่อ่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดกี่คนครับ
ที่ใช้อาวุธมีดแทงมีสองคนนะครับส่วนคนอื่นก็เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปครับ
โอเคค่ะ
นะฮะ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับ บทสัมภาษณ์ของ นะบทสัมภาษณ์ของพันตำรวจเอก นะครับบทสัมภาษณ์พันตำรวจเอกชกาจเทียมวงศ์นะครับ เนี่ยบทสัมภาษณ์พันตำรวจเอก ชกาจเทียมวงศ์รองผบกพจวอุดรธานีนะครับผมให้สัมภาษณ์ในเรื่องราวเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกันนะครับผม เลยปะทะกันนะฮะ ก็ชกต่อยกันนะครับ คู่อริต่างถิ่น จ้วงแทง เจ้าถิ่นนะครับโจเจ้าถิ่นเสียชีวิต นะ ภายในงาน บุญพาเวทนะครับ บุญพาเวทในบุญพาเวทนะครับ นะงานประจำปีที่วัดศรีราช บำรุงนะฮะบ้านผักบุ้ง อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม แหมวัยรุ่นอายุสิบสี่ปีนะครับถูกอริต่างหมู่บ้านนะครับจ้วงแทงเสียชีวิตภายในงาน บุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดศรีราชบำรุงนะครับบ้านผักบุ้งนะครับหมู่สิบสาม ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ ครับครับสักครู่สักครู่สักครู่ ขอนะครับผมก็เวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับนะครับผมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับผมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้การ แทงนะครับตะลุมบอลแทงเสียชีวิตนะครับผมวัยโจนะครับ ได้เสียชีวิตลง ผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม นะ ในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวได้หมดเวลาลงนะครับครับสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู